ท่านผู้ฟังครับไม่บ่อยครั้งนักที่คณะสำนักงานเสนาธิการทหารบกของยูเครนนี่แหละครับจะออกมายืนยันนะครับการสูญเสียเครื่องบินSu-34 ของทางฝั่งรัสเซีย ซึ่งดูเหมือนว่าเมื่อเวลา 4 นาฬิกาเนี่ยครับตามเวลาท้องถิ่นของยูเครนมีรายงานนะครับว่า เครื่องบินทางยุทธวิธีของยูเครนเนี่ยนะครับสามารถบินไปทำลายนะครับโจมตีเครื่องบินSu-34 Fullback ของรัสเซีย ถูกยิงตกใกล้ๆกับแนวหน้าในยูเครนตะวันออกในพื้นที่ซาโปริเซีย สถานการณ์ดูเหมือนว่าทางฝั่งของยูเครนนี่นะครับได้แอบซุ่มโจมตีเครื่องบินSu-34 Fullback ของรัสเซียที่กำลังจะเข้ามาปฏิบัติการใช้ระเบิดนำวิถีนี่นะครับโจมตีถล่มในพื้นที่แถบนี้ ดูเหมือนว่าการทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียที่อยู่ในพื้นที่แถบนี้รัสเซียจะพยายามนำมาวางกำลังระบบป้องกันต่างๆ แต่ดูเหมือนว่าโดรนยูเครนสามารถไปทำลายจนแทบจะหมดสิ้นเลยครับมันทำให้เป็นภัยต่อเครื่องบินSu-34 เพราะว่ายูเครนก็สามารถวางกำลังและซุ่มโจมตีเครื่องบินSu-34 ของรัสเซียสำเร็จได้อีกหนึ่งลำ